ไหนกระเป๋า อันนี้กระเป๋าชื่อกระเป๋าอะไร
นี่กระเป๋าซินนามอนดูอย่างนี้
ชินนามอนเหรอ
มีเยอะมากเลย
สั่งอะไรสั่งสั่งมาจากทางไหนอะ
Shopee
อ๋อสั่งมาจาก Shopee สปอนสปอนเซอร์ Shopee ต้องเข้านะ
นี่เปิด เปิดได้ทุกช่องเลย
อ่ะหนูหนูเอาอะไรมาบ้างอะคะ อะไรลูก
เรียม
<laughs> หนูเอาอะไรมาบ้างเนี่ยกระเป๋าหนักตึงเลย
หนูเอามาหนูเอามาของเล่นแล้วก็ของจำเป็น ยากันยุง
นี่คือของนี่คือใส่เองหมดเลยป่ะมาริ
ใช่ใช่เอง
อุ้ยมาริพกยาดมด้วยเหรอยาดมยาหมองอันนี้ลิปสติก
ใช่ อัน
อันนี้คืออะไร
ยาดม
ยาดมยาดม อุ้ยเอาหนังสือมาอ่านด้วยเหรออ่านอะไรเนี่ย
แต่พิเตอร์ศูนย์
อ๋ออันดับที่ค่าศูนย์
ทำไม
อุ้ยของเล่นแล้วเหรอของเพื่อน
<laughs>
<laughs> ของเล่นเยอะมาก นี่อันนี้ตัวอะไรนะชื่ออะไรนะ
ทันทีโร่
เออ
รูปหัวดีกว่า
โอ้โหอันนี้คือของเล่นที่ชอบเล่นทุกวันเลยใช่ไหม
เป็น
เอาแล้วไอ้ตัวนั้นไม่มาแล้วเหรอไอ้ชื่ออะไรนะ
ทงเงินมึง
เออเพิงนินเพิงนินอ่ะเพิงนินอ่ะ
อ๋อหลับอยู่ที่บ้านอยู่
อุ้ยนี่มาลีมีพัดลม ไหนไม่เห็นอวดอะไรเลย
นี่หนูมีอะไรนี่ตรงตรงนี้อาจจะคิดว่าเปิดไม่ได้ใช่ไหมแต่จริงๆมันเปิดได้
ใช่ ไหนไม่ไม่ตรงไหนอีกไหนบอกมีกระเป๋าหลายช่อง อ๋อข้างหลังเปิดได้ด้วย
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
แต่ไม่ได้ใส่อะไรใช่ไหมอ่ะไหนลองสะพายไหนลองสะพายสะพายแล้วสวยไหม
สวยก็แค่นี้ แต่หนูขี้เกียจทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูร้อนเหรอ
ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย